อกคุณ เขาคิดยังไงกับคุณดีกว่าเขาคิดยังไงกับเราคะช่วงนี้ เขาคิดยังไงกับเรา คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาคิดยังไงคะ อุ๊ย คนนี้ <laughs> มีความหวังเด้นี่ ไม่รู้เป็นคนที่มาจีบ หรือว่าเป็นคนที่คุณถามถึงอยู่ในหัวตอนนี้แหละ ตอนนี้คนนี้เขารู้สึกมีความหวัง รู้สึกมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับคุณมากขึ้นนะ เจ้าสำราญ ตัวเขานะคะ อาจจะมองว่าคุณน่ะ มีเสน่ห์ เจ้าชู้ สมมุติว่าเขามาจีบคุณ แล้วรอความหวังจากคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมองคุณ คืออาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าดึงดูดอะมันมีแรงดึงดูด ใครเจอเราก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คุณแบบอารมณ์ดี friendly หรือมันมีแบบแรงดึงดูดที่อยากให้เข้ามาทำความรู้จักอย่างเงี้ย เขาจะมองคุณเป็นเชิงเจ้าสำราญ เจ้าชู้ หรือว่าแบบเสน่ห์แพรวๆนะ แอบโปรยเสน่ห์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาแบบอยากจะบอกคุณ คุณมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ความสัมพันธ์ อันนี้ชัดเจนมากเลยว่า เขาชอบคุณ ถ้าคนที่แอบชอบ หรือคนที่กำลังมาจีบ รวมไปถึงคนที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ ที่คุณนึกถึงว่า เอ๊ะ ใช่เขาหรือเปล่าน้อเนี่ย อันนี้คนที่นึกถึงในหัวนะ อาจจะยังไม่ใช่คนที่แบบใครจะเข้ามาอะไรเงี้ย แสดงว่าคนคนนี้ที่คุณแบบถามถึง คนนี้บางคนอยู่ในความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้ว ที่เป็นคู่รักกันนะ บางคนเป็นคู่รักกันนะคะ เหมือนเขามีความหวังอะไรบางอย่างเนาะ บางเรื่องนะคะ มันจะมีคำว่าไม่ไปต่อ อย่างเช่น Strength no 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 Star Vision อันนี้ 12 12 มันเป็นฉายภาพเดิมๆนะคะ เป็น Hangman อันนี้คือไม่ไปต่อ บางเรื่องคุณกับเขาเนี่ย ไม่ได้ทำเหมือนเดิมแล้ว ไม่ใช่ 18 พุธนะ หมายความว่าความรักมันก็มี แต่สิ่งที่เคยทำด้วยกันไม่ได้ทำร่วมกันแล้ว เขาอาจจะเหงาอยู่คนเดียว ดูหนังคนเดียว ทำอะไรคนเดียว โดยที่คุณไม่ได้ใส่ใจ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย บางที memory เดิมๆมันผุดมา เขาคิดถึงอดีต ช่วงที่เรากับเขาเคยนั่งดูหนังด้วยกัน เคยดู music เคยทำอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาเหมือนเขาก็เหงาอ่ะ เขาหวังว่าสิ่งนั้นอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไปได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาคิดในใจนะ อันนี้อีกหนึ่งอัน หรือเป็นไปได้นะว่าสำหรับบางคนเนี่ย บางคนเนี่ย ถ้าไม่ใช่คู่กันนะ ถ้าคุณยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาใจออก คนที่แอบตามจีบคุณหรือนั่นคุณ เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าใจออกไม่รู้จะมีหวังหรือเปล่า จะไปต่อดีหรือเปล่า ภาพของเราในภาพของเขาที่อยู่ในหัวว่าจะได้แบบ เป็นแฟนกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะรอต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งใบสุดท้าย ลงทุนลงแรง เขาเองอ่ะ เขาก็ถือว่าทุ่มเทนะ ตามความคิดของเขานะ เขาคิดว่าเขาทุ่มเท เขา take action เขาทุ่มเท พอสมควรกับคุณน่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ คนคนนี้ โอเค ยังไงก็ใช้วิจารณญาณ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ